สวัสดีครับเพื่อนๆนักอ่านทุกท่านเตรียม ตัวให้พร้อมที่จะดำดิ่งไปกับเรื่องราวที่ เต็มไปด้วยความระทึกขวัญอารมณ์และความ ประหลาดใจที่คาดไม่ถึงเรามาเริ่มต้นการ เดินทางที่คุณจะไม่มีวันลืมกันเลยเมือง เล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยามีร้าน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นร้านหนึ่งซึ่งมีชื่อ เสียงเป็นตำนานร้านตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ ใกล้กับสถานีขนส่งทำให้ในแต่ละวันร้านไม่ เคยว่างเว้นจากลูกค้าเลยป้ายร้านนั้น เรียบง่ายมีเพียงตัวอักษรเขียนว่า ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นลุงบุญเนื้อวัวสดแท้แต่ อย่าได้ดูถูกไปเชี่ยวเพราะคิวลูกค้านั้น ยาวเหยียดจนล้นออกมาถึงทางเท้าหลายคนยอม ที่จะรอนานเพียงเพื่อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสัก ชามจากร้านนี้ผู้คนมักจะพูดกันว่าลูกชิ้น ของลุงบุญรสชาติมันไม่เหมือนใครความกลม กล่อมมันติดลิ้นน้ำซุปก็หอมกรุ่นลูกชิ้น ก็เด้งแต่นุ่มนวลสรุปคือมันทำให้ติดใจ ตั้งแต่นักศึกษาคนขับรถสองแถวพนักงาน ออฟฟิศไปจนถึงข้าราชการในพื้นที่ทุกคน ต่างเคยได้ลิ้มลองและตกหลุมรักแม้กระทั่ง มีลูกค้าประจำที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ทุกสัปดาห์เพียงเพื่อมากินที่นี่ทั่ว เบื้องหลังคำชื่นชมและความคึกคักทั้งหมด นั้นกลับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ซึ่งไม่เคยอยู่ ในความคิดของลูกค้าเลยแม้แต่น้อยสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เรื่องราวนี้ต้องสั่นสะเทือนไป ทั้งเมืองในตอนแรกทุกอย่างดูเป็นปกติลุง บุญเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่เป็นมิตร อัธยาศัยดีและขยันทำงานเขาเริ่มต้นธุรกิจ เล็กๆของเขาจากรถเข็นจนในที่สุดก็สามารถ เปิดร้านถาวรได้หลายคนชื่นชมเรื่องราว ความสำเร็จของเขาเพราะเพียงแค่ขาย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเขาก็สามารถส่งเสียลูก ล้วงเรียนจนจบมหาวิทยาลัยได้แต่แล้วข่าว ลือก็เริ่มค่อยๆแพร่สะพัดมีชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เคยทำงานในครัวของร้านอยู่ช่วงสั้นๆเล่าว่าฉันแปลกใจทุกครั้งที่ถูกขอให้ไป ซื้อเนื้อวัวที่ตลาดลุงบุญจะบอกเสมอว่า ไม่ต้องแกบอกว่ามีเจ้าประจำมาส่งให้ตอน ดึกๆคำพูดนั้นในตอนแรกถูกมองเป็นเพียงลม ปากเพราะใครกันล่ะจะไปสงสัยก๋วยเตี๋ยวที่ โด่งดังที่สุดในเมืองแต่ยิ่งนานวันเข้า เรื่องเล็กๆน้อยๆบางอย่างก็เริ่มสร้างคำถามขึ้นมาตัวอย่างเช่นราคาของก๋วยเตี๋ยว ที่ลุงบุญขายนั้นค่อนข้างถูกกว่าร้านอื่น ทั้งๆที่คุณภาพรสชาติยอดเยี่ยมแล้วก็ไม่มีใครรู้แน่แน่ชัดว่าเนื้อที่นำมาทำลูก ชิ้นนั้นมาจากไหนพอถูกถามลุงบุญก็จะยิ้ม แล้วตอบแค่ว่าเนื้อวัวสดแท้แน่นอนเป็น เจ้าประจำของผมมาหลายสิบปีแล้วความสงสัย ยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่อนักศึกษาคณะ เทคโนโลยีการอาหารคนหนึ่งที่มากินที่ร้าน บ่อยๆรู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาเขาชื่อ เอกเขาเริ่มสังเกตเนื้อสัมผัสของลูกชิ้น อย่างละเอียดถี่ถ้วนในความเห็นของเขามัน มีบางอย่างที่แตกต่างเส้นใยของเนื้อไม่ เหมือนกับเนื้อวัวเสียทีเดียวตอนแรกเขาก็ ลังเลกลัวว่าจะเป็นแค่ความรู้สึกของตัว เองแต่หลังจากที่ได้ลองหลายครั้งความ สงสัยนั้นก็ยิ่งไม่อาจหยุดยั้งได้คืนนั้น หลังจากกลับจากร้านเอกได้เล่าให้เพื่อน ร่วมหอพักฟังเดชฉันว่าลูกชิ้นนั่นไม่ใช่ เนื้อวัวแท้ๆว่าเขาพูดพร้อมกับชี้ไปที่ ชามก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อกลับมาเพื่อนของเขา หัวเราะเองน่าคิดมากไปแล้วทุกคนก็ชอบกัน ทั้งนั้นไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแต่ลองดู นี่สิเอกชี้ไปที่เศษลูกชิ้นที่ผ่าครึ่ง เนื้อสัมผัสมันแปลกๆฉันต้องพิสูจน์ให้ได้ คำพูดนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดิน ทางที่จะเปิดโปงความลับอันยิ่งใหญ่ความ ลับที่ไม่เพียงแต่จะทำให้เอกตกใจแต่ยัง รวมถึงคนทั้งเมืองด้วยวันรุ่งขึ้นความ สงสัยของเอกยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเขา หยุดคิดถึงก๋วยเตี๋ยวชามนั้นที่กินไป เมื่อวานไม่ได้ในฐานะนักศึกษาคณะ เทคโนโลยีการอาหารเขาคุ้นๆเคยกับการ วิเคราะห์เนื้อสัมผัสกลิ่นและส่วนประกอบ ของอาหารและมีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล เลยเกี่ยวกับลูกชิ้นของลุงบุญถ้ามันเป็น เนื้อวัวจริงๆทำไมเส้นใยมันไม่เหมือนกับ ตัวอย่างเนื้อวัวที่ฉันเคยศึกษาในห้อง ปฏิบัติการเลยนะเอกพึมพำกับตัวเองในใจที่ มหาวิทยาลัยเขาเริ่มเล่าเรื่องนี้ให้ อาจารย์ของเขาฟังอาจารย์รัตนาผู้เชี่ยว ชาญด้านอาหารที่เป็นที่นับถืออาจารย์ครับ ผมสงสัยว่าลูกชิ้นร้านดังในเมืองเราไม่ ได้ทำจากเนื้อวัวครับเนื้อสัมผัสมันต่าง ออกไปรสชาติก็เข้มข้นเกินไปจนเกือบจะผิด ปกติเอกกล่าวอาจารย์รัตนาขมวดคิ้วเอก ระวังหน่อยนะเวลาจะพูดถึงอาหารที่ได้รับ ความนิยมการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานอาจ เป็นอันตรายได้แต่ถ้าเธออยากรู้จริงๆก็ทำการวิจัยสิไปเก็บตัวอย่างมาแล้วนำมาทดสอบ ในห้องปฏิบัติการนั่นเป็นวิธีที่ปลอดภัย และถูกต้องที่สุดคำแนะนำถูกจดจำไว้อย่าง ดีโดยเอกเขาวางแผนทันทีคืนนั้นเขากลับไป ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของลุงบุญอีกครั้งแต่ คราวนี้ด้วยความตั้งใจที่ต่างออกไปเข สั่งหนึ่งชามแล้วแอบเอาลูกชิ้นสองถึงสามลูกใส่ ในภาชนะเล็กๆที่นำมาจากบ้านในขณะนั้นเขา สังเกตเห็นครัวเล็กๆที่อยู่ด้านหลังร้าน ไม่มีกิจกรรมอะไรที่น่าสงสัยมีเพียง พนักงานไม่กี่คนที่กำลังวนอยู่กับการจัด เสิร์ฟแต่เอกก็เหลือไปเห็นบางอย่างที่ แปลก มีประตูเล็กๆบานหนึ่งที่นำไปสู่ห้องเก็บของ ซึ่งปิดสนิทอยู่เสมอแถมยังล็อกกุญแจไว้ อีกด้วยทั้งที่ปกติแล้วร้านก๋วยเตี๋ยว ทั่วไปจะไม่มีห้องเก็บของโดยเฉพาะหลังจาก นำตัวอย่างกลับมาเอกได้ทำการทดสอบในห้อง ปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยด้วยวิธีง่ายๆเขาพยายามเปรียบเทียบปริมาณโปรตีนและ เนื้อสัมผัสของเส้นใยกับเนื้อวัวแท้ผล เบื้องต้นทำให้เขาตกตะลึงไม่ใช่เนื้อวัว แท้เขากระซิบด้วยความตกใจมันมีอะไรบาง อย่างที่แตกต่างนี่มันของผสมแต่ผสมกับ อะไรละเอกเริ่มจดบันทึกพยายามคาดเดาไก่ ก็ไม่น่าใช่แพ็กกลิ่นมันก็ไม่ใช่แน่ๆยิ่ง เนื้อปลานี่ยิ่งต่างกันลิบลับมีความ เป็นไปได้ว่านี่คือเนื้อที่ราคาถูกกว่า หรือแม้กระทั่งเนื้อที่ไม่นิยมนำมาทำลูก ชิ้นความสงสัยยิ่งหนาแน่นขึ้นเมื่อวัน รุ่งขึ้นเขากลับไปกินที่ร้านอีกครั้งคราว นี้เขาตั้งใจชวนเพื่อนสองคนคือเด็ดและสา ไปลิ้มลองด้วยพวกแกคิดว่ารสชาติเป็นไงเอก ถามหลังจากที่พวกเขากินลูกชิ้นไป สองถึงสาม ลูก เดชตอบว่าก็อร่อยดีนะแต่พอมาคิดดูแล้วมัน ก็เด้งเกินไปหน่อยนะไม่เหมือนลูกชิ้น เนื้อวัวทั่วไปสาเสริมว่าฉันก็รู้สึกว่า มันมีรสแปลกๆติดปลายลิ้นเหมือนกันเหมือน ไม่ใช่เนื้อวัวแท้ๆเอกพยักหน้าอย่างมั่นใจมากขึ้นใช่เลยลุงบุญต้องมีความลับอะไร บางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆคืนนั้นเอกตัดสินใจ อย่างเด็ดเดี่ยวเขาจะไปสืบให้รู้ว่าจริงๆแล้วมีอะไรอยู่หลังประตูห้องเก็บของลับใน ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนั้นการกระทำที่กล้า หาญซึ่งเขาไม่รู้ตัวเลยว่าจะนำไปสู่การ เปิดโปงเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ในเมือง เล็กๆแห่งนี้เอกนอนไม่หลับในคืนนั้นในหัว ของเขามีแต่คำถามเดิมๆวงเวียนอยู่จริงๆแล้วลุงบุญซ่อนอะไรไว้หลังประตูห้องเก็บ ของนั่นกันแน่วันรุ่งขึ้นเขาตั้งใจไปที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวในช่วงดึกกว่าปกติร้านใกล้ จะปิดแล้วเหลือลูกค้าเพียงไม่กี่คนสุดท้ายควันจากน้ำซุปยังคงลอยอ้อยอิงกลิ่น เครื่องเทศหอมฟุ้งไปทั่วจากภายนอกทุก ยังดูเป็นปกติแต่เอกรู้ว่ามีบางอย่าง ไม่ชอบมาพานเขานั่งลงที่มุมร้านแกล้งทำ เป็นยุ่งอยู่กับโทรศัพท์มือถือแต่สายตา ของเขาแอบสังเกตการอย่างเงียบๆขณะที่ พนักงานกำลังเก็บโต๊ะเขาก็เห็นลุงบุญเดิน ไปทางห้องเก็บของเล็กๆด้านหลังเอกรีอง จริงอย่างที่คิดลุงบุญหยิบกุญแจออกมาจาก กระเป๋ากางเกงไขประตูแล้วเดินเข้าไปไม่ กี่นาทีต่อมาเขาก็ออกมาพร้อมกับกระสอบใบ ใหญ่สีขาวกระสอบนั้นถูกลากเข้าไปในครัว แล้วประตูห้องเก็บของก็ถูกล็อกคอคออย่าง แน่นหนาอีกครั้งหัวใจของเอกเต้นรัวแรง อะไรอยู่ในกระสอบนั่นหลังจากลูกค้าทุกคน กลับไปแล้วเอกก็ยังคงนั่งเล่นอยู่แถวแถว ร้านแกล้งทำเป็นรอวินมอเตอร์ไซค์เขาเห็น พนักงานทยอยกลับบ้านทีละคนจนกระทั่งเหลือ เพียงลุงบุญอยู่ข้างในคนเดียวจากหลัง กระจกฝ้าเอกมองเห็นเงาของลุงบุญลางๆกำลัง งวนอยู่ในครัวราวกับกำลังบดอะไรบางอย่าง อยู่เมื่อนาฬิกาบอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิการ้านก็ เงียบสนิทอย่างแท้จริงไฟหน้าร้านถูกปิดลง เหลือเพียงแสงสว่างจากในครัวเอกตัดสินใจ เคลื่อนไหวเขาเดินย่องไปทางหลังร้านมองหา ช่องที่จะแอบดูได้จากหน้าต่างบานเล็กๆที่ แง้มอยู่ครึ่งหนึ่งเขาสามารถมองเห็นสิ่ง ที่อยู่ในครัวได้แวบหนึ่งบนโต๊ะตัวใหญ่ กระสอบสีขาวใบนั้นถูกเปิดออกมีก้อนเนื้อ สีคำถูกสับอยู่เอกเบิกตาโพลรูปร่างของมัน ไม่เหมือนเนื้อวัวที่เขาเคยเห็นในตลาด สีของมันซีดกว่าเส้นใหญ่หยาบกว่าและกลิ่น ที่เล็ดลอดออกมาจากครัวนั้นก็แตกต่างออก ไปฉุนแสบจมูกไม่ใช่กลิ่นของเนื้อวัวสดไม่มีทางเป็นเนื้อวัวไปได้เอกกระซิบด้วยใบ หน้าที่ตึงเครียดทันใดนั้นประตูห้องเก็บ ของด้านในครัวก็เปิดออกอีกครั้งจากตรง นั้นลุงบุญเดินออกมาพร้อมกับตาชั่งอัน ใหญ่เขาวางชิ้นเนื้อนั้นลงบนตาชั่งจดอะไร บางอย่างลงในสมุดบันทึกแล้วกลับไปบดเนื้อ ต่อเสียงเครื่องบดดังกระหึ่มปั่นเนื้อ นั้นให้กลายเป็นส่วนผสมละเอียดเอกเรียบ ย่อตัวลงทันทีกลัวว่าจะถูกจับได้เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆที่ไหลซึมออกมาข้างขมับ ทุกอย่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันลูกชิ้น นั้นไม่ได้ใช้เนื้อวัวทั้งหมดแต่เอกก็ยัง ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเนื้ออะไรเขา รู้ว่าถ้าอยากจะเปิดโปงความลับนี้เขาจะ ต้องเข้าไปให้ลึกกว่านี้เขาต้องเห็นสิ่ง ที่อยู่ในห้องเก็บของนั่นด้วยตาของตัวเอง ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่นแม่เอกกระซิบ กับตัวเองคืนพรุ่งนี้ฉันต้องลอบเข้าไปใน ห้องเก็บของนั่นให้ได้คืนต่อมาท้องฟ้ามืด ครึ้มและถนนในเมืองเล็กๆแห่งนั้นก็เริ่ม เงียบสงัดเอกเตรียมทุกอย่างพร้อมตั้งแต่ ช่วงบ่ายเขาพกไฟฉายอันเล็กสมุดบันทึกและ กล้องโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จแบตเตอรี่จน เต็มคราวนี้เขาไม่ได้มาแค่แอบดูแต่ตั้งใจ จะลอบเข้าไปในห้องเก็บของของร้าน ก๋วยเตี๋ยวลุงบุญจริงๆร้านนั้นปิดในเวลา ใกล้เที่ยงคืนเช่นเคยไฟหน้าร้านดับละแล้ว เหลือเพียงแสงสลัวจากครัวด้านหลังเอกรอ อย่างใจจดใจจ่ออยู่ฝั่งตรงข้ามถนนคอย สังเกตความเคลื่อนไหวเมื่อพนักงานทุกคน กลับไปหมดแล้วเขาเห็นลุงบุญปิดประตูใหญ่ แล้วกลับเข้าไปในครัวคนเดียวไม่กี่นาที ต่อมาเสียงเครื่องบดก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงคำรามของมันดังผสมกับเสียงโลหะที่ ถูกทุบนั่นเป็นโอกาสทองของเอกเขาข้ามถนน อย่างระมัดระวังแล้วลอบเข้าไปในซอยแคบๆข้างร้านตรงนั้นมีประตูเล็กๆที่นำไป สู่ลานหลังบ้านซึ่งไม่ได้ล็อกด้วยฝีเท้า ที่แผ่วเบาเขามาถึงหลังห้องเก็บของเล็กๆนั่นอยู่ตรงหน้าเขาแล้วประตูเหล็กสีเทาดู แข็งแรงทนทานมีแม่กุญแจห้อยอยู่เอกกลืน น้ำลายเขาคาดไว้แล้วว่าต้องมีแม่กุญแจดัง นั้นตั้งแต่ช่วงบ่ายเขาจึงเตรียมลวดเส้น เล็กๆมาด้วยนิ้วที่สั่นเทาเขาพยายามสะเดาะ กุญแจเวลาอันน่าตื่นเต้นผ่านไปหลายนาที เสียงเครื่องบดจากในครัวช่วยกลบเสียง เสียดสีของลวดได้จนกระทั่งในที่สุดคลิก แม่กุญแจเปิดออกเอกกลั้นหายใจรีบเปิด ประตูแล้วเข้าไปข้างในทันทีที่เข้าไป กลิ่นฉุนก็โชยมาประทัดจมูกทันทีอากาศใน ห้องเก็บของนั้นเย็นชื้นและมีกลิ่นเหม็น เหมือนเลือดผสมกับเนื้อที่เก็บไว้นานไฟ ฉายอันเล็กของเขาส่องไปที่ชั้นวางกระสอบ สีขาวมีตู้แช่แข็งอยู่หลายตู้ที่มุมห้อง ด้วยความระมัดระวังเอกเปิดกระสอบใบหนึ่ง ออกตาของเขาเบิกกว้างข้างในกระสอบนั้น เต็มไปด้วยชิ้นเนื้อสีซีดอมน้ำตาลไม่ใช่ สีแดงสดเหมือนเนื้อวัวเนื้อสัมผัสหยาบ เส้นใยหนาและกลิ่นของมันแตกต่างอย่างสิ้น เชิงเอกรีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่าย รูปไว้เป็นหลักฐานเขาเปิดกระสอบอีกใบ เนื้อหาก็เหมือนกันจากนั้นเขาก็รวบรวม ความกล้าเปิดตู้แช่แข็งตู้หนึ่งเมื่อฝา ตู้ถูกยกขึ้นอากาศเย็นเฉียบผสมกับกลิ่น ขาวก็พุ่งเข้าจมูกข้างในมีกองเนื้อชิ้น ใหญ่กว่าเรียงซ้อนกันอยู่ถูกหั่นเป็นชิ้น ชิ้นแล้วห่อด้วยพลาสติกใสไร้ฉลากหัวใจของ เอกเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆนี่ไม่ใช่เนื้อวัว แน่ๆเขากระซิบแต่ก่อนที่เขาจะปิดตู้แช่ แข็งกลับดังเดิมทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฝี เท้าใกล้เข้ามาประตูครัวเปิดออกแสงไฟส่อง เข้ามาทางห้องเก็บของเสียงทุ้มของลุงบุญ ดังมาจากข้างนอกใครอยู่ในนั้นเอกตกใจจนไฟฉายเกือบหลุดจากมือเขารีบปิดไฟฉายกลั้น หายใจอยู่ในความมืดฝีเท้าของลุงบุญใกล้ เข้ามาเรื่อยๆประตูห้องเก็บของเริ่มส่ง เสียงเอียดอาดขณะถูกเปิดออกประตูห้องเก็บ ของค่อยๆเปิดออกเสียงบานพับที่เสียดสีดัง ชัดเจนในหูของเอกทำให้ขนลุกซู่ในความมืด เขาพยายามกลั้นหายใจและทำตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้หลังกองกระสอบเนื้อแสง ไฟจากครัวสองเข้ามาทำให้เห็นบางส่วนของ ห้องเสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามานั่นคือ เสียงรองเท้าของลุงบุญอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อกี้ใครมาเล่นเปิดประตูห้องเก็บของ ดึกดึกดื่นอื่นเขาพึมพำด้วยน้ำเสียงต่ำแต่ แฝงความเกรงวกราดเอกกำโทรศัพท์มือถือ ไว้แน่นในหน้าจอยังคงมีรูปถ่ายของกระสอบ และชิ้นเนื้อที่เขาเพิ่งถ่ายไปเมื่อไม่ กี่นาทีที่แล้วมือของเขาชุ่มเหงื่อหัวใจ เต้นรัวเหมือนกลองศึกถ้าถูกจับได้คราวนี้ จบแน่ลุงบุญเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ตรวจสอบกระสอบทีละใบเสียงพลาสติกเสียดสี ดังขึ้นเมื่อเขาสะกิดกระสอบเอกหลับตาปี หวังว่าตัวตนของเขาจะไม่ถูกค้นพบแต่โชค คล้ายหนูตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากซอกกระสอบทำให้กระสอบข้างๆเอกขยับเล็กน้อยนั่นใครนะ เสียงของลุงบุญสูงขึ้นเขารีบหันไปทาง กระสอบที่ขยับเอกตื่นตระหนกไม่ทันได้คิด เขากระโดดออกจากที่ซ่อนแล้ววิ่งไปทาง ประตูห้องเก็บของลุงบุญตกใจแต่ก็รีบวิ่ง ไล่ตามทันทีหยุดนะแกเป็นใครเขาตะโกน สถานการณ์กลายเป็นความโกลาหลเหล็กวิ่งออก จากห้องเก็บของได้สำเร็จแต่ประตูเหล็กก็ ส่งเสียงดังลั่นเมื่อถูกกระแทกเขาวิ่งสุด ฝีเท้าผ่านลานหลังบ้านไปยังซอยแคบๆลุงบุญ วิ่งไล่ตามมาด้วยฝีเท้าที่หนักหน่วงหายใจ หอบโชคดีที่เอกคล่องแคล่วกว่าเขากระโดด ข้ามเราเตี้ยวิ่งลัดเลาะไปตามซอยมืดแล้ว มุ่งหน้าไปยังถนนใหญ่จากด้านหลังเสียงของ ลุงบุญยังคงตะโกนเรียกด้วยความโกรธหยุดนะ ไอ้ขโมยเอกไม่หันกลับไปมองเขาวิ่งต่อไปจน กระทั่งถึงถนนที่คึกคักซึ่งยังมีวิน มอเตอร์ไซค์คันจอดรอผู้โดยสารอยู่เขาเรียก มอเตอร์ไซค์อย่างรีบร้อนแล้วรีบขึ้นไปทัน ที่บนรถมอเตอร์ไซค์เขายังคงหอบหายใจเขา เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาตรวจสอบรูปภาพที่ถ่าย ไว้ทุกอย่างยังอยู่ครบชัดเจนเลยว่ามัน เป็นชิ้นเนื้อปริศนาในกระสอบกับตู้แช่ แข็งเราทำสำเร็จเขากระซิบด้วยความโล่งอก แต่เขาก็ตระหนักได้ว่าอันตรายครั้งใหญ่ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นลุงบุญต้องรู้แล้วว่า มีคนมาล่วงรู้ความลับของเขาและไม่ช้าก็ เร็วเขาต้องตามหาคนคนนั้นให้เจอที่หอพัก เอกนั่งนิ่งอย่างครุ่นคิดใบหน้าของเขายัง คงซีดเผือดแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่ง มั่นเขาจะหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้พรุ่งนี้ เขาต้องนำหลักฐานนี้ไปที่มหาวิทยาลัยและ แสดงให้อาจารย์รัตนาดูความจริงจะต้องถูก เปิดเผยแม้ว่าชีวิตของเขาอาจจะต้องตกอยู่ ในอันตรายก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้นเอกมาถึง มหาวิทยาลัยเร็วกว่าปกติขอบตาของเขาคล้ำ เพราะแทบไม่ได้นอนทั้งคืน ยังคงจดจำวินาทีที่เกือบจะถูกจับได้แต่ใน มือของเขามีบางสิ่งที่สำคัญกว่ามาก โทรศัพท์มือถือที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายความ ลับจากห้องเก็บของร้านไก่เตี๋ยวของลุงบุญ ทันทีที่อาจารย์รัตนามาถึงห้องทำงานเอกก็ รีบเข้าไปหาอาจารย์ครับผมเจออะไรบางอย่าง แล้วครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแม้ใบ น่าจะซีดเสียวอาจารย์รัตนามองเขาอย่าง แปลกใจเธอดูเหมือนไม่ได้นอนเลยนะเอกเธอไป ทำอะไรมากันแน่เอกหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิด แกลเลอรี่แล้วแสดงภาพถ่ายเนื้อในกระสอบและ สิ่งที่อยู่ในตู้แช่แข็งให้อาจารย์ดู อาจารย์รัตนาขมวดคิ้วตาเบิกกว้างนี่มัน ไม่ใช่เนื้อวัวแน่นอนเธอกล่าวเบาๆเธอซูม เข้าไปที่ภาพหนึ่งเส้นใหญ่ของเนื้อนี่หยาบ เกินไปสีก็ซีดและการกระจายตัวของไขมันก็ ไม่เหมือนเนื้อวัวเธอไปได้รูปพวกนี้มาจาก ไหนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเอกเล่าเรื่อง ราวทั้งหมดตั้งแต่การลอบเข้าไปในห้องเก็บ ของการได้เห็นกระบบกระบวนการสับเนื้อด้วย ตาตัวเองจนกระทั่งเกือบถูกลุงบุญจับได้ อาจารย์รัตนาเอามือท่าบอกตกใจและเป็นห่วง ในเวลาเดียวกันเอกเธอรู้ตัวไหมว่าสิ่งที่ เธอทำมันอันตรายมากแต่ถ้าสิ่งที่เธอพูด เป็นความจริงนี่อาจจะกลายเป็นเรื่องอื้อ ฉาวครั้งใหญ่ได้เลยจากนั้นทั้งสองก็หารือ กันอย่างจริงจังอาจารย์รัตนากล่าวว่าการ จะยืนยันชนิดของเนื้อนั้นได้ต้องนำตัวอย่างไปทดสอบในห้องปฏิบัติการอย่างเป็น ทางการรูปถ่ายเป็นเพียงหลักฐานเบื้องต้น แต่ยังไม่หนักแน่นพอที่จะเปิดโปงคดีใหญ่ ขนาดนี้เราต้องระวังให้มากร้านนั้นโด่ง ดังมากถ้าข่าวลือนี้แพร่ออกไปโดยไม่มี หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันอาจเป็นอันตราย ต่อตัวเธอและมหาวิทยาลัยได้อาจารย์รัตน หนักกล่าวอย่างหนักแน่นเอกพยักหน้าเขารู้ ว่าขั้นตอนต่อไปคือการกลับไปเก็บตัวอย่าง เนื้อจริงๆไม่ใช่แค่ภาพถ่ายแต่นั่นหมายความว่าเขาต้องลอบเข้าไปอีกครั้งภารกิจ ที่เสี่ยงยิ่งกว่าเดิมเพราะลุงบุญต้อง สงสัยแล้วว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในห้อง เก็บของของเขาเมื่อคืนแต่ก่อนที่พวกเขาจะ วางแผนไปไกลกว่านั้นข่าวที่น่าตกใจก็มา จากนักศึกษาอีกคนหนึ่งเดชเพื่อนของเอกที่ เมื่อวานชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเดิน เข้ามาด้วยใบหน้าซีดเผือดเอกอาจารย์รัตนา ครับพวกคุณต้องรู้เรื่องนี้เมื่อเช้านี้ ผมเห็นชายแปลกหน้าสองคนมาถามหาเด็กหอที่ หน้าตาคล้ายๆเอกพวกเขาบอกว่าเป็นเพื่อน เก่าแต่ท่าทางน่าสงสัยมากอาจจะเป็นคนของ ลุงบุญก็ได้ใบหน้าของเอกตึงเครียดขึ้นมา ทันทีแสดงว่าเขาเริ่มตาหาฉันแล้วอาจารย์ รัตนามองไปที่เอกอย่างจริงจังเธอจะทำอะไร คนเดียวไม่ได้อีกแล้วถ้าเรื่องนี้เป็น เรื่องใหญ่จริงๆเราต้องแจ้งให้เจ้าหน้า ที่ทราบแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องการหลักฐาน ที่ปฏิเสธไม่ได้เอกกมหมัดแน่นถ้างั้นคืน นี้ผมจะกลับไปอีกครั้งผมต้องเอาตัวอย่าง เนื้อนั่นกลับมาให้ได้ความตั้งใจของเขา แน่วแน่แม้จะรู้ดีว่าเดิมพันครั้งนี้อาจ อันตรายกว่าครั้งก่อนๆคืนนั้นบรรยากาศของ เมืองให้ความรู้สึกน่าขนลุกกว่าปกติเอก นั่งอยู่ในห้องด้วยใบหน้าเคร่งเครียดมอง นาฬิกาแขวนผนังที่เดินติ๊กต๊อกๆอย่าง เชื่องช้าเขารู้ว่าอีกไม่นานก็ถึงเวลา เคลื่อนไหวแล้วบนโต๊ะเล็กๆเขาเตรียมกล้อง เก็บตัวอย่างปลอดเชื้อจากห้องปฏิบัติการ ของมหาวิทยาลัยถุงมือพลาสติกและไฟฉายจิ๋ว ที่เกือบจะทำให้เขาเดือดร้อนเมื่อวานนี้ ถ้าคืนนี้ล้มเหลวฉันอาจจะไม่ได้กลับมาอีก เลยเขาพึมพำเบาๆราวๆ ยี่สิบสามนาฬิกาเข้าออก จากหอพักอย่างเงียบแยกถนนห่างเงียบสงัดมี เพียงมอเตอร์ไซค์ไม่กี่คันที่ผ่านไปมาเขา มุ่งหน้าไปยังร้านไก่เตี๋ยวของลุงบุญด้วย หัวใจที่เต้นระรัวนับตั้งแต่เหตุการณ์ เมื่อคืนเอกคาดว่าการป้องกันจะต้องเข้ม งวดขึ้นและก็เป็นจริงดังคาดเมื่อเขามาถึง บริเวณร้านเขาก็เห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งนั่ง อยู่บนม้านั่งหน้าร้านแกล้งทำเป็นสูบ บุหรี่แต่สายตาของเขากลับสอดสายราวกับ กำลังเฝ้ายามเอกเอกไม่กล้าเข้าใกล้จากทาง ด้านหน้าเขาเลือกเส้นทางด้านข้างผ่านซอย เล็กๆที่เคยใช้แต่ครั้งนี้เขาระมัดระวัง เงียบสนิทเอกเอามือปิดปากด้วยความสั่นเทา ในขณะที่อาจารย์รัตดามองผลการทดสอบด้วยใบ หน้าเคร่งขรึม ความจริงข้อนี้จะสั่นสะเทือนไปทั้งเมือง แน่ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปชื่อเสียงของ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นต้องพังพินาศและ ชาวบ้านจะรู้สึกว่าถูกหลอกอย่างรุนแรง อาจารย์รัตนกล่าวเอกกำหมัดแน่นนี่ไม่ใช่ แค่เรื่องของชื่อเสียงครับอาจารย์แต่มัน คือเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องสุขภาพ ของคนจำนวนมากพวกเขามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่า กำลังกินอะไรเข้าไปแต่อาจารย์รัตนาก็ เตือนว่าลุงบุญไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ถ้าข้อมูลนี้รั่วไหลๆออกไปเธออาจจะกลายเป็น เป้าหมายแรกอย่าลืมสิว่าเมื่อคืนเธอก็ เกือบจะไม่รอดแล้วนะเอกสูดหายใจเข้าลึกๆไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนความจริงก็ต้องถูก เปิดเผยถ้าไม่ทำอย่างนั้นคนอีกหลายร้อยคน ก็จะยังคงกินก๋วยเตี๋ยวชามนั้นต่อไปโดย ไม่รู้ความจริงคืนนั้นขณะที่มองหน้าจอ โทรศัพท์ที่เต็มไปด้วยหลักฐานภาพถ่ายและ ผลการทดสอบเอกก็ตระหนักว่าก้าวต่อไปคือ สิ่งที่อันตรายที่สุดนั่นคือการเปิดโปง ความลับนี้ต่อหน้าสาธารณชนวันนั้นลาน เมืองเต็มไปด้วยผู้คนงานเทศกาลอาหาร ประจำปีถูกจัดขึ้นซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน สเต๊ะและร้านอาหารพื้นเมืองหลายสิบร้าน มาเปิดซุ้มขายอาหารชาวบ้านหลั่งไหลกันมา อย่างเนืองแน่นรวมถึงข้าราชการในพื้นที่ ด้วยและแน่นอนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของลุงบุญ ตั้งตระหง่านและใหญ่โตที่สุดมีลูกค้ามารุม ล้อมอย่างหนาแน่นท่ามกลางบรรยากาศที่ คึกคักเอ็กเดินเข้ามาด้วยสีหน้าแน่วแน่ใน มือของเขามีแฟ้มที่บรรจุผลการทดสอบจากห้อง ปฏิบัติการและแฟลชไดรฟ์ที่เต็มไปด้วยภาพการ สืบสวนของเขาอาจารย์รัตนาเดินมาเป็น เพื่อนแม้ใบหน้าของเธอจะเต็มไปด้วยความ กังวลเอกถ้าเธอทำแบบนี้จะไม่มีทางหันกลับ แล้วนะเธอพร้อมหรือยังอาจารย์หน้าถามเบาๆเอกมองไปยังเวทีหลักผมกลัวการนิ่งเฉยมากกว่าครับเมื่อพิธีกรเชิญลุงบุญขึ้นไปบน เวทีเพื่อรับรางวัลสุดยอดร้านก๋วยเตี๋ยว ในตำนานแห่งอยุธยาเอกเอกก็ก้าวไปข้างหน้า อย่างกระทันหันเสียงซุบซิบจากฝูงชนดังขึ้น ทันทีขอโทษครับเอกตะโกนด้วยเสียงดังฟัง ชัดผมไม่สามารถปล่อยให้รางวัลนี้ถูกมอบ ให้ได้ก่อนที่ชาวบ้านจะได้รู้ความจริงทุก สายตาจับจ้องมาที่เขาลุงบุญดูตกใจจากนั้น ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นบึ้งตึงแกหมายความว่ายังไงไอ้หนูเอกชูแฟนในมือขึ้นสูงผม เป็นนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการอาหารที่ได้ ทำการวิจัยมาแล้วลูกชิ้นจากร้านนี้เสียง ของเขาสั่นแต่หนักแน่นไม่ใช่เนื้อวัวผล การตรวจ ดี เอ็น ยืนยันว่าเป็นส่วนผสมของเนื้อ หมูและแหล่งที่ไม่ชัดเจนซึ่งเป็นอันตราย ต่อสุขภาพฝูงชนเริ่มส่งเสียงอื้ออึงบางคน ตะโกนว่าไม่เชื่อบางคนเริ่มตื่นตระหนก โกหกใส่ร้ายลุงบุญตะโกนด้วยใบหน้าที่แดง กำเด็กเมื่อวันซืนอย่างแกกล้าดียังไง มากกล้าหาธุรกิจที่สืบทอดกันมาของข้าแต่ เอกก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับจอโปรเจคเตอร์ บนเวทีที่อย่างใจเย็นวิดีโอผลการสืบสวนถูก ฉายขึ้นเผยให้เห็นภาพห้องเก็บของลับเนื้อ ในกระสอบและผลการทดสอบจากห้องปฏิบัติการ ที่มีตราประทับของทางราชการอย่างชัดเจน ชาวบ้านตกตะลึงบางคนเอามือปิดปากกลั้น คลื่นไส้บางคนร้องไห้เพราะรู้สึกว่าถูก หลอกข้าราชการคนหนึ่งรีบขึ้นไปบนเวทีคว้า ไมโครโฟนมาหากหลักฐานนี้เป็นความจริง ธุรกิจนี้จะต้องถูกสั่งปิดและดำเนินคดี ตามกฎหมายลุงบุญพยายามจะขัดขืน แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ใน งานก็รีบควบคุมตัวเขาลงจากเวทีทันทีใบ หน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแต่เสียงโห่ ร้องของชาวบ้านก็ดังกลบเสียงของเขาจนหมด สิ้นเอกยืนอยู่ตรงนั้นตัวสั่นแต่ก็โล่งใจ อาจารย์รัตนาตบไหล่เขาด้วยความภาคภูมิใจ เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเธอกล่าวเบาๆวันนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนร้านก๋วยเตี๋ยว ในตำนานถูกปิดตัวลงคดีของเขาถูกสืบสวนต่อ ไปและชาวเมืองก็เริ่มระมัดระวังกับสิ่ง ที่พวกเขากินมากขึ้นชื่อของเอกก็โด่งดัง ไปทั่วในฐานะนักศึกษาที่กล้าหาญเปิดโปง ความจริงแม้จะต้องเอาชีวิตเข้าแลกและใน ค่ำคืนที่เงียบสงบหลังจากความวุ่นวายทั้งหมดผ่านพ้นไปเอกก็เพียงแค่ยิ้มเล็กน้อยขณะ มองดูดวงดาวเขารู้ดีว่าการต่อสู้ของเขา ยังไม่จบสิ้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ความลับอันยิ่งใหญ่นั้นได้ถูกเปิดโปงออก มาในที่สุด